何？お前。
คือ <laughs> คือพี่รับไม่ได้อะครับ หน้าตาผมมันเหมือนคนติดยาขนาดนั้นเลยเหรอครับ ทุกคนค่อยว่า ผมติดยาครับ ทุกคนค่อยสงสัยว่าผมเล่นยาหรือเปล่าครับ คือผมไม่ได้เล่นนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องขอนแก่นชัยภูมิโคราชศรีสะเกษอุดรธานีสารคามเลยทุกคนนะครับหวัดดีสาวๆแปดสิบแปดจังหวัดทุกๆคนด้วยนะครับที่เป็นกิ๊กพี่ แต่ก็อย่าบอกแฟนพี่นะครับเดี๋ยวแฟนพี่น้อยใจไอ้ฮีฮีฮีวันนี้นะครับกลับมากับวันพันแมนหน้าตาอย่างพี่นะครับมันไม่เหมาะที่เป็นคนติดยานะครับ มันเหมาะที่จะเป็นฮีโร่ไซตามะชีนะครับวันนี้นะครับผมวันพันแมนได้เข้าสู่เกมมานะครับพร้อมกับ นี่นะครับลูกซองวันพันแมน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ damage หนึ่งอัตรายิงสองแต่ทุกคนก็จะไปบอกใครนะครับมันมีความลับนะครับ ปืน skin นี้นะครับดีที่สุดในลูกซองสายอัดหัว โกงที่สุดในสายอัดหัวนะครับ เวอร์สุดในสายอัดหัวแล้วนะครับ และก็ยังมีกิจกรรม วันพันแมนครับ อุ๊ยล้อเล่นนะครับเมื่อกี้แบบเลือดเลือดสายบวกนะครับมันร้อนแรงไงใครที่บอกว่าผมเป็นเด็กติดยานะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนวัดกับผมได้ครับว่าผมเป็นเด็กติดยานะ นี่ครับผมอัดไปเลยเอามันก็จะมีรางวัลเป็นกระเป๋าใหม่นะครับแล้วก็มีรองเท้าใหม่ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าเจน็อกก็มาจัดได้เลยนะจ๊ะสำหรับนี่นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือพี่ได้แล้วเย้ ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็น เอฟ ซี พี่นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามซะไอ้กระโปงอุ้ย ไม่ใช่ครับ เอฟ ซี สุดน่ารักของพี่เอง ก็บอกไว้เลยนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกของพี่นะครับที่พี่มาเล่น หนึ่งสี่ แต่ก็ราชา Free Fire number one ภาคอีสานก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับก็ไม่เกรงกลัวอยู่แล้วนะครับผมถึงจะเป็นครั้งแรกแต่ก็ไม่เคยเกรงกลัวนะครับ วันนี้เราจะมาตั้งใจรีวิวลูกซองนะทุกคน บอกไว้ก่อนเลยว่า skill skill ลูกซองไซตามะนะครับ ถ้างัดหัวนี่มันโกงสุดในเกมแล้วนะครับสำหรับลูกซองไซตามะที่เกมแรกเราก็ต้องเชิงไปก่อนครับ มาค่ะมาค่ะ อันนี้เป็น ice wall พี่เองนะทุกคน ice wall ฮีโร่นะครับ เอาเป็นหนึ่งหนึ่งกันตรงไหนนี่ เอาเอาเกิน โอ้เกินเจ้าคืออัดตัวผมข้างแข่งหัวหน้า เกิน พี่ไอ อัดตัว อุ้ย อันนี้คือหนึ่งสี่ในแคนวัดดวงนะครับตกใจเลยตกใจเลย อืมเขามาแต่ไม่แตกว่ะ ว้าว อืม อืมน้องชายน้องชายเองต้องด่าพี่ป่ะน้องชาย ว้าวเรียบร้อย สังหารตัว สองศูนย์ อ๋อ อันนี้ก็เราเข้ามา test clan วัดดวงกันทุกคนหนึ่งสี่ test clan วัดดวง มาลูกซองไฟมาแล้วของแท้มันมันมันต่อจากนี้ครับของแท้มันต่อจากนี้นะครับหนึ่งหนึ่งห้ามเหรอครับมันผิดกฎเหรอครับ คือผมอัดตัวแล้วมันผิดกฎใครครับ มันไปผิดใครครับผมอัดตัวแล้วมันไปผิดใครนะครับเกมนี้เราก็จะเล่นอัดตัวกันนะครับ อืม อืมไปแล้วหนึ่งคน แป๊บหนึ่งนะครับพันยาก่อนว้าว จะมาได้ไงนี่มาได้ไงนี่เกินเกินให้ผมพันยาก่อนครับ มาช้าหนึ่งสี่ช้าคนมั่วเลย เอาผู้ใดสิเป็นผู้ใดนี่ มาดิครับ ว้าว อุ้ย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  ตกใจหมดเลยครับ ว้าว มา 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 มาดิ ว้าวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่มียาไม่มียาว่ะไม่มียาว่ะทุกคน อืมไม่มียาครับ อ้ามีการดึงกันด้วยอ่ะ
何？
โอ้เกิน
お前。
เกินไป มีการดึงกันด้วย หนึ่งหนึ่งว่าเกิน โอ้ ผมเจอเกียนครับ ผมเจอเกียนครับผม เรียบร้อย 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 ผมเจอเกียน ผมเจอเกียนก็นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถึงฮีโร่จะเจอเกียนนะครับเพราะว่าเวลาของฮีโร่มันก็คือเวลาที่เราเจอวิกฤตนะครับเราจะสามารถแก้วิกฤตได้หรือเปล่านี่นะครับให้ทุกคนดูความชัดของลูกซองไซตามะวันพันแมนโคตรเท่นะครับแต่ลูกซองนี้ไม่ค่อยเหมาะอัดตัวทุกคนจำว่าลูกซองนี้ไม่เหมาะอัดตัวนะครับเหมาะสำหรับยิงหัวมากกว่านะครับ อืม แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วผมจะต้องหนึ่งหนึ่งกับใครก่อนเนี่ยคือผมต้องหนึ่งหนึ่งกับใครก่อนวะผมงงโอ้ เขามาพร้อมกันหมดเลยทุกคน อืมเขามาพร้อมกันหมดเลย ดูดิ ผมพันยาไปแล้วหนึ่งพันยาไปแล้วหนึ่ง ต่อเลยต่อเลยจ้ะ ผู้สาวดาวต่อครับผู้สาว มา อีก สองคนครับอีกสองคนเวอร์ไปเป้าเวอร์ไปเป้า ครับ ปุ๊ชปุ๊ชหัวแตก หัวแตกเออมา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  อืม อืมบอกว่าอย่าเชิงตึงเชิงตึงป่ะ นี่แหละ number one ภาคอีสานลูกแคนผมเองครับลูกแคนผมเอง number one ภาคอีสานนะครับ no หนึ่ง no god นะครับตัวแบกตัวตึง หัวแตกให้หัวแตกไหม เรียบร้อยตาย ตาย ตาย คือผมโดนโกงอะครับ ผมโดนโกงผมผมไม่รู้ว่าผมต้องเป็นในหนึ่งกับใครอะ ผมโกงโกงผมว่า ลูกแคนอะไรเนี่ยโกงเกินนะครับ แม่งมาลุมผมสี่คนนะครับ โอ้ไม่มาทีละคนนะเขามาลุมผมว่าแม่งโคตรขี้โกงเลย เรียบร้อยหัวแตก <laughs> หัวแตกก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเราจะไม่หัวร้อนนะครับ มามา ปุ๊ชปุ๊ชหัวแตก ปุ๊ช เออหัวแตกโอ้โหมาทีละคนเป็นเป้าพร้อมหัวแตกจังขา โอ้โหยิงเป็นแม็กไม่ไม่โดนสักนัดหัวแตกเออจบหัวแตกละ โอ้โหเซิงดากหมาจริงๆโคตรเซิงดากหมาเลยนะครับผมเซิงอะไรไม่รู้นะครับ เซิงมั่ว
何？お前はもう死んでいる。
คือ คือผมรับไม่ได้ครับผมรับชัยชนะแบบนี้ไม่ได้ คือแบบเล่นมั่วผมรับชัยชนะไม่ได้นะครับ อ้าวจะออกแคน พี่จะลบลูกแคนพี่ออกแคนนะครับ สี่คนเมื่อกี้ผมจะไล่ออกแคน แซดวัดดวงวินวัดดวงเจ้าไอแอนนี่วัดดวงผมจะไล่ออกแคนทุกคน เอาละครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปจนจบนะครับก็ต้องขอบคุณที่ดูจนจบมากๆนะครับสำหรับลูกซองวันพันแมนนะครับจะใช้เพชรทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เพชรพี่การันตีเลยว่าได้ทุกคนแน่นอนเพราะว่า จี เอ็ม ล็อกไว้นะครับแล้วน้องก็จะไปบอกใครนะครับไอฮีฮีฮี ไปครับผมถ้าชื่นชอบนะครับกดไลค์กดติดตามให้พี่นะครับอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้ครับผมฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known. I just wanna.